สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอดมีตัวเลขของวัดกุดแห่นะคะ จะมาแบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นสะพานบุญนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดจะมีตัวเลขของวัดกุดแห่ให้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ใช้เวลาดูไม่นานนะคะ ไม่เสียเวลาเนาะแอดก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าที่วัดกุดแห่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คนล้นทะลักออกมาจากนอกวัดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แอดได้ตัวเลขมานะคะ เพื่อนส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวงวดนี้นะคะ มีเฮแน่นอนนะคะ แอดเชื่อว่านะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีโชคนะคะ รับทรัพย์ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าตัวเลขที่แอดให้มีตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลพระในบ้านนะคะ ใครชอบก็ตามได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ ของวัดกุดแห่นะคะ ที่ให้มานะคะ รีบไปหาซื้อก่อนที่จะอั้นนะคะ เพราะว่าแอดก็จะไปหาซื้อเหมือนกันนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่แอดให้นะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศร้อนอย่าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าโควิดก็ยังไม่จบนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แอดก็ มีตัวเลขของวัดกุดแห่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวตัวเลขวัดกุดแห่นะคะ อาจจะ ไปตรงใจของใคร หลายคนนะคะ บางคนก็รองวดที่แล้วนะคะ ทางช่องนะคะก็เข้าทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ้าใครจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรีบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดแอดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆเพิ่มเติมแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ